สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ พบกับเราเคิร์กไร
เอ่อ
ขอนแก่นนะครับผม หลักๆก็มีกันอยู่สองคนนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Z สองร้อยห้าสิบนะครับผม
ครับ อ่า รถ เดี๋ยวครับ Z สองร้อยห้าสิบ แต่ง
ครับ
แต่งเยอะไหมครับ
แปลงแปลงแปลงแฟนิ่งตัวสามร้อยครับผม
แปลง Fairing ครับ
แปลงแฟนิ่งตัวสามร้อย
ครับมีอะไรบ้างครับ
ตัวนี้ก็เป็นล้อ
ล้ออันนี้ ล้อ
ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ
อันนี้สติกเกอร์
สติกเกอร์มามาแสดครับผมอ่า
ติดเพื่อความกระแดะครับ ของล้อ
ติดเพื่อความตัวตัวความคิดตัวเองนะครับผม
ครับ
อ่า
แบบมืดจัง
ส่วน
ครับ
ส่วนต่อมาก็เป็นชุดปั๊มบน
ครับ ของอะไรครับ
นะครับใช้เป็นของอเดลิสก็ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ฝายแอน ไม่ต้องมองครับงานงานก๊อปทั้งคัน
ครับ ครับ งานกอล์ฟทั้งคันครับ
อ่า ส่วนนี้ก็การสะบัดโอเลี้ยง
โอเลี้ยง
เขาเรียกว่าโอเลี้ยงนะครับผม
<chuckles> ครับ
อ่าแล้วก็แผ่นจับโช้คของ
อืม ครับ
ซี บี หกห้าศูนย์
ชุด ชุดแผงคอนี่เป็นของอะไรครับ
ของ Honda ครับผม
ครับ
โลโก้ Honda ครับแต่ รุ่น Kawasaki นะครับผม ส่วนถังก็ของสามร้อยนะครับผม
ครับ ทั้งคันเลยใช่ไหมครับ
อ่า ต่อมาก็ อะไรเบเกอร์ครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนท่อนี้ก็เป็นของ
ครับ
แซด เอ็กซ์ สิบ
ครับ
ตัว สองพัน สองพันสิบสอง นะครับผม เป็นคอ สามนิ้ว
ครับ
ไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับผมเป็นคอฟู
ครับ
ส่วนก็ทำท้าย
ครับ
แซด แปด นะครับ
ของ อ่า อาจจะมีคนถามมาเยอะครับ ท้ายนี่แปลงเยอะไหมครับ เอ่อเอ๊อะ
ก็ แพงเยอะอยู่ครับผม
ราคาดีกว่าครับ ราคา
ราคาก็ ที่อื่นก็เห็นของสามสี่พันนะครับ
ครับ
ผมทำหมดพันห้าครับ
ครับ พันห้า <chuckles> ค่า เออ แล้วต้องแปลงบอร์ด แปลงอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแปลงบอร์ดด้วยบอร์ด
ครับ ครับ
บอร์ดนี้เราร้านทั่วไปครับห้าร้อยครับ
ครับเออ
อ่าห้าร้อยไม่แพงครับห้าร้อย
แล้วถ้าเกิดมีคนถามว่า รถคุณเป็นรถจีนใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมใช่ใช่
<laughs> งานจีนแดงใช่ไหมครับ
งานงานฉีดแดงครับมโนส่วน
ครับ
ส่วนยางก็ ใช้
ยางยางอะไรครับ
หน้าร้อยยี่สิบหลังร้อยแปดสิบนะครับผม
ครับ
ตามหาตะเกียบที่หายไปครับตะเกียบหัก
ครับ
อ่านี่ตะเกียบหักเฉยๆ
อืม อืม แต่ก็แปลงเยอะพอสมควรนะครับคันนี้
เป็นเยอะอยู่ครับ
สวยงามครับ โอเคครับ อ่า สวัสดีครับ อันนี้
นี่ครับผม
ท่าน
สบายดีไหม
ชื่ออะไรครับ
เติ้ลครับผม
ชื่อเติ้ลครับ เอ่อ เติ้ลสาย Touring นะครับ เอ่อ
แล้วเลิกงาน ไปแก้อันนี้ไม่อยู่
แล้วแล้วแล้วคันนี้ล่ะครับ
คันนี้นะครับ
คันนี้เป็นงานล้ออะไรครับหน้าหลัง
คันนี้ล้อ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับผม
ครับล้อแล้ว ครับ
ล้อแซด
ท่อท่อท่อของอะไรครับ
เอ็กซ์ สิบ ท่อของ แซด แปด
ครับ
อันนี้ก็แปดร้อย
ครับ
อันนี้ก็งาน
งานครอบถังของ
งานครอบถังของ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
คือชัยปานเงินครับผม
ครับ โอเคครับ
ที่เกิดชัยปานเงินทรง แซด แปดร้อย
ครับ คลิปจะดูมืดหน่อยๆนะครับ
งาน งานมโนล้วนๆครับ
ครับ อันอันนี้ก็รถจีนใช่ไหมครับ
อันนี้รถจีนครับอันนี้ตัวสองร้อยห้าสิบ
รถ ครับ รถจีนแดง
แปลงระบบ เอ บี เอส ด้วยนะครับแต่แต่ไม่ใช้ทางเราทางเราไม่ใช้ระบบ
ครับ
เอ บี เอส ครับ
<laughs>
เราไม่ได้ยุ่ง
ครับ แล้วแล้วล้อหน้าครับ คัน ใช่ครับ เอ่อ ล้อหน้าหลังมีคนถามหมดบานเท่าไหร่ครับคันนี้ครับ
ล้อหน้านะครับเอาตามจริงก็
ครับ
หกพันห้า
ครับ ครับ
ล้อหลังห้าพันห้า
เออ ครับ
ครับเบียร์เจ็ดร้อย
<laughs> ครับ
แต่อย่าถามนะครับ
ครับ
ผมไม่รับทำ
ครับ โอเคครับ
นะครับผม
แล้วแล้วล้อหลังประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า
นี่ยางไซส์อะไรครับ ถามแน่ๆครับ
ยัง ยัง เอ็กกี้เบิร์ด
ครับ
เบอร์ร้อยเก้าสิบ
ขนาด ร้อยเก้าสิบนะครับ
ครับผมร้อยเก้า
แล้วมันใส่ได้ไงครับเนี่ย มันจะไม่ติดอาร์มเดิมเหรอพี่
โอ้ เราแปลงอาร์มเป็นของ ซี บี อาร์ สี่ร้อยปีเก้าแปดครับ
ครับ โอเคครับ อืม ครับครับ อืม
ก็
แต่ก็ดูเป็นแนวทางนะครับแต่ก็อย่าไปทำตามเพราะว่า <laughs> เปลืองเงินครับ
ครับ เดี๋ยวทำตามครับ เปลี่ยนเงิน ขี่
ขี่เดิมๆดีแล้วครับ
ขี่เดิมๆดีกว่าครับ
ครับ โอเค โอเคครับ
หมดไม่หมดไม่กี่แสนหรอกครับ
อันนี้ ครับ
หมื่นกว่าบาทนี่แหละ
สรุปแล้วเป็นรถจีนทั้งคู่นะครับ สองคันนี้ครับ รถจีนครับ
ไล่สดเดีย
โอเคครับ